สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มากิน ซอยจุอีกคือเก่าพี่น้อง ซอยจุแซ่บๆนะ น้อง มามากินกันมา หางสิงโตพี่น้อง อืม อืม มามาผมอำลำ มาพี่น้องมา แก่ข้าวพี่น้อง ตับหวาน มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปลง YouTube แต่เฮิงแหละมีเวลา เผ็ดคักพี่น้องเผ็ดคัก ฮ่า ตับหวาน ไปแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องลุงพา Channel เด้อไปแล้วบ๊ายบาย